ผัสสะ คือนิทานสัมภวะส่วนมากของนิพเพธิกธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงซึ่งธรรมปริยาย ชื่อนิพเพธิกปริยาย แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังซึ่งข้อความนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ทูลสนองรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมปริยาย ชื่อนิพเพธิกปริยายนั้นเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้ง นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อม แห่งกามทั้งหลาย เวมัตตตา ประมาณต่างๆ แห่งกามทั้งหลาย วิบาก ผลสุขวิเศษ แห่งกามทั้งหลาย นิโรธ ความดับไม่เหลือ แห่งกาม นิโรธคามินีปฏิปทา ก็ปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือ แห่งกาม นี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นธรรมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง เวทนาทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้ง นิทานะสัมภวะแห่งเวทนาทั้งหลาย เวมัตตตาแห่งเวทนาทั้งหลาย วิบากแห่งเวทนาทั้งหลาย นิโรธแห่งเวทนา นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งเวทนา นี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นธรรมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง สัญญาทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้ง นิทานะสัมภวะแห่งสัญญาทั้งหลาย เวมัตตตาแห่งสัญญาทั้งหลาย วิบากแห่งสัญญาทั้งหลาย นิโรธแห่งสัญญา นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งสัญญา นี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นธรรมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง อาสวะทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้ง นิทานะสัมภวะแห่งอาสวะทั้งหลาย เวมัตตตาแห่งอาสวะทั้งหลาย วิบากแห่งอาสวะทั้งหลาย นิโรธแห่งอาสวะ นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งอาสวะ นี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นธรรมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง กรรมอันบุคคลพึงรู้แจ้ง นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลาย เวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลาย วิบากแห่งกรรมทั้งหลาย นิโรธแห่งกรรม นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกรรม นี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นธรรมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง ทุกข์อันบุคคลพึงรู้แจ้ง นิทานะสัมภวะแห่งทุกข์ เวมัตตตาแห่งทุกข์ วิบากแห่งทุกข์ นิโรธแห่งทุกข์ นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งทุกข์ นี้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นธรรมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณทั้งหลายห้าประการเหล่านี้คือ รูปทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ เสียงทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยโสตะ กลิ่นทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น สัมผัสผิวหนังอันจะพึงสัมผัสด้วยกาย อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะอันน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อารมณ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้หาใช่กามไม่ ในอริยวินัยเรียกอารมณ์ทั้งหลายห้าประการเหล่านี้ว่ากามคุณ แต่ว่าความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึก สังกัปปราคะ นั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกนั้นหาใช่กามไม่ ความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรก็มีอยู่ในโลกตามประสาของมันเท่านั้น ดังนั้นผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้นดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อม แห่งกามทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกามทั้งหลายคือผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวมัตตตา ประมาณต่างๆ แห่งกามทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวมัตตตาแห่งกามทั้งหลายคือความใคร่ กาม ในรูปารมณ์ ก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ความใคร่ในสัทธารมณ์ก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ความใคร่ในคันธารมณ์ก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ความใคร่ในรสารมณ์ก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ความใคร่ในโผฏฐัพพารมณ์ก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าเวมัตตตาแห่งกามทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิบากแห่งกามทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลมีความใคร่ในอารมณ์ใดอยู่ ย่อมยังอัตภาพอันเกิดจากกามในอารมณ์นั้นๆให้เกิดขึ้น เป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญบ้าง มีส่วนแห่งบุญหามิได้บ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกามทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิโรธแห่งกามเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกามมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกามเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้แล คือ นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกาม ข้อนั้นได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล อริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกามทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกามทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งเวมัตตตาแห่งกามทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งวิบากแห่งกามทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิโรธแห่งกามอย่างนี้ ซึ่งนิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกามอย่างนี้ ในการนั้นอริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์อันเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสนี้ว่า เป็นที่ดับแห่งกาม กามนิโรธ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวทนาทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาทั้งหลายสามประการเหล่านี้คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิทานะสัมภวะแห่งเวทนาทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งเวทนาทั้งหลายคือผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวมัตตตาแห่งเวทนาทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขเวทนาอันเป็นไปด้วยอามิตร เหยื่อ ก็มีอยู่ สุขเวทนาอันปราศจากอามิตรก็มีอยู่ ทุกขเวทนาอันเป็นไปกับด้วยอามิตรก็มีอยู่ ทุกขเวทนาอันปราศจากอามิตรก็มีอยู่ อทุกขมสุขเวทนาอันเป็นไปกับด้วยอามิตรก็มีอยู่ อทุกขมสุขเวทนาอันปราศจากอามิตรก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าเวมัตตาแห่งเวทนาทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิบากแห่งเวทนาทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเสวยเวทนาใดอยู่ ย่อมยังอัตภาพอันเกิดจากเวทนานั้นให้เกิดขึ้น เป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญบ้าง เป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญหามิได้บ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งเวทนาทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิโรธแห่งเวทนาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งเวทนามีเพราะความดับแห่งผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งเวทนาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยอัตถังคิคมัคนี้แล คือนิโรธคามินีปฏิปทาแห่งเวทนา ข้อนั้นได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล อริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งเวทนาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งเวมัตตาแห่งเวทนาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งวิบากแห่งเวทนาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิโรธแห่งเวทนาอย่างนี้ ซึ่งนิโรธคามินีปฏิปทาแห่งเวทนาอย่างนี้ ในการนั้นอริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์อันเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสนี้ว่า เป็นที่ดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สัญญาทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัญญาทั้งหลายหกประการเหล่านี้คือ รูปสัญญา สัทธสัญญา คันธสัญญา รสสัญญา โผฏฐัพพสัญญา ธัมมสัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิทานะสัมภวะแห่งสัญญาทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งสัญญาทั้งหลายคือผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวมัตตตาแห่งสัญญาทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัญญาในอารมณ์คือรูปทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง สัญญาในอารมณ์คือเสียงทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง สัญญาในอารมณ์คือกลิ่นทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง สัญญาในอารมณ์คือรสทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง สัญญาในอารมณ์โผฏฐัพพะทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง สัญญาในอารมณ์ธรรมารมณ์ทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าเวมัตตตาแห่งสัญญาทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิบากแห่งสัญญาทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งสัญญาทั้งหลายว่าเป็นสิ่งที่มีผลออกมาเป็นโวหารพูดอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง เพราะว่าบุคคลกระทำซึ่งสัญญาในสิ่งนั้นๆว่าอย่างไร เขาย่อมกล่าวออกมาอย่างนั้นอย่างนั้น เช่นว่าเราเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งสัญญาทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิโรธแห่งสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งสัญญามีเพราะความดับแห่งผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งสัญญาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้แล คือ นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งสัญญา ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล อริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งสัญญาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งเวมัตตตาแห่งสัญญาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งวิบากแห่งสัญญาทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิโรธแห่งสัญญาอย่างนี้ ซึ่งนิโรธคามินีปฏิปทาแห่งสัญญาอย่างนี้ ในการนั้นอริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์อันเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสนี้ว่าเป็นที่ดับแห่งสัญญา สัญญานิโรธ ข้อความตอนที่ละไว้นี้เป็นตอนที่กล่าวถึงอาสวะ จักเว้นเสียไม่นำมาใส่ไว้ในที่นี้เพราะไม่ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับผัสสะโดยตรง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็กรรมอันบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลมีเจตนาแล้วย่อมกระทำกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมอันทำสัตว์ให้เสวยเวทนาเป็นสัตว์นรกมีอยู่ กรรมอันทำสัตว์ให้เสวยเวทนาเป็นกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมอันทำสัตว์ให้เสวยเวทนาเป็นเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมอันทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษยโลกมีอยู่ กรรมอันทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าเวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งวิบากแห่งกรรมว่ามีอยู่สามอย่าง คือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิโรธแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมทั้งหลายมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้แล คือนิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกรรม ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใดแล อริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ ซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งเวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งวิบากแห่งกรรมทั้งหลายอย่างนี้ ซึ่งนิโรธแห่งกรรมอย่างนี้ ซึ่งนิโรธคามินีปฏิปทาแห่งกรรมอย่างนี้ ในการนั้นอริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์อันเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสนี้ว่าเป็นที่ดับแห่งกรรม กัมมนิโรธ ข้อความตอนที่ละไว้นี้เป็นตอนที่กล่าวถึงทุกข์จักเว้นเสีย ไม่นำมาใส่ไว้ในที่นี้ เพราะไม่ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับผัสสะโดยตรง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือธรรมปริยาย อันชื่อว่านิพเพธิกปริยายนั้น